ขณะนี้ 7:58 น.ครับ 7:58 น.สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผม เดินเลาะริมแม่น้ำโขงนะครับเนี่ย เดินเลาะริมแม่น้ำ นี่ก็ญาติธรรมที่ท่านมารอ กราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็มีตลอดเส้นทางเลยนะครับ
อะไรเก็บไว้บูชาแล้วเนอะ
ญาติธรรมมันบอกว่าเจอหลวงตาอีกแล้วนะครับตั้งแต่หลวงตาท่านธุดงค์มาเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ท่านเคยเดินธุดงค์ผ่านครับนี่ผมจำได้ดี เส้นนี้หลวงตาท่านเคยเดินธุดงค์ผ่าน รอบนั้นจะผ่านไปสามเหลี่ยมทองคำครับ เป็นเส้นเดียวกันนะครับ ฝนจะตกนะครับตอนนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย ถ้าตกมาตอนนี้หนาวแน่นอนเลยครับ หลวงตาเดินเลาะริมแม่น้ำโขง
ยกขึ้นครับ ยกมาเนี่ยพอแล้ว
เนี่ยนะครับ ซึ่งท่านเดินเลาะริมแม่น้ำโขง ที่เที่ยวก็จะเยอะนะครับบรรยากาศลมแรงนะครับตอนนี้นี่ ลมแรงนะครับนี่ กระแสน้ำก็ไหลแรงด้วยนะครับ โน่นนะครับ ก็สวัสดีญาติธรรมทางสปป.ลาวด้วยนะครับเนาะ ทาง ญาติธรรมทางลาวนะครับทางประเทศลาวนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับที่ท่านเป็น ที่ท่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ฝั่งโน้นนะครับเนาะทุกคนทุกท่านเลย นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าขณะนี้หลวงตาท่านก็ ธุดงค์ เลาะริมตะเข็บเนี่ยเลาะริมแม่น้ำโขงนะครับ พี่น้องทางสปป.ลาว สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับซึ่งอยู่ใกล้กันเลยตอนนี้
เก็บไว้เนาะเก็บไว้เนาะ
<laughs> ตัวเล็ก อ้าวฝนลงเม็ดแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้ว โทรศัพท์ผมกันฝนไม่ได้ด้วยนะครับนี่ <laughs> โทรศัพท์ผมกันฝนไม่ได้ด้วยฝนลงเม็ดแล้วครับ ฝนจะตกแล้วครับนี่ฝนตกลงมาแล้วนะครับญาติธรรม ลงเม็ดแล้ว
นั่นมันเก็บกี่โมง
ทางเข้าท่าเรือเชียงแสนนะครับนี่ ฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นทางเข้าไปท่าเรือเชียงแสน
ท่าเรือเก่าครับ
ท่าเรือเก่า <laughs> เอาให้ละเอียดนะพี่พุทธ ลงสีข้าวเก่าคนละ <laughs> ลงสีเก่า ฝนตกนะครับตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วครับ
เอามือแตะไว้นะยกได้เอามือแตะไว้เลยเอามือแตะไว้เลยครับผม เอามือแตะไว้เลยครับครับผม ยกหน้าขึ้นเลยครับผม
สาธุครับ
ไว้นะครับเดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บ
โอ้ตรงนี้เป็นสวนดอกไม้ครับ สวนดอกไม้นะครับเป็นสวนดอกไม้ ฝั่งนี้เป็นสวนดอกไม้ครับ ท่าเรือเวียงเชียงแสนนะครับนี่ ท่าเรือเวียงเชียงแสน ครับขณะนี้เวลา 8:06 น.นะครับ 8:06 น.ครับมองไปด้านหน้านี่ก็เห็นญาติธรรมที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ ตลอดเส้นทางเลยนะครับ อากาศมืดครึ้มเลยครับวันนี้ มืดครึ้มไม่มี แสงอาทิตย์เลยนะครับมีแต่จะเปียกนะครับวันนี้ กอง กำกับการ12นะครับกองบังคับการตำรวจน้ำนะครับนี่ มาถึงจุดนี้นะครับนี่ รอบนั้นก็เดินผ่านตรงนี้นะครับ กองกำกับการ12กองบังคับการตำรวจน้ำ นะครับ ตำรวจน้ำ ท่านมารับพรจากหลวงตา ฝนเริ่มลงเม็ดหนักแล้ว เริ่มลงเม็ดหนักกว่าเดิมแล้วนะครับตอนนี้ ครับติดตามไว้ได้เลยนะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับ ฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะร้องตั้มดั้มซิ่งถ่ายได้ถ่ายให้ดูอย่างเดียวครับ ครับผมถ่ายให้ญาติธรรมได้รับชมตลอดเส้นทางการจาริกธุดงค์หลวงตานะครับเนาะ ยกเว้นสัญญาณไม่มี ครับได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรม ได้เก็บ ภาพไว้นะครับเก็บบันทึกไว้ให้ญาติธรรมของเราได้รับชม นะครับตลอดเส้นทางนะครับเนาะ ให้ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานหลายๆปีครับได้ดูกันถนนหมายเลข1129นะครับ คุณตาท่านดีใจมาก ยื่นมือไปจับ สบง หลวงตาครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube สวัสดีครับผมพี่ ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม